สวัสดีนะครับทุกคนนะครับ วันนี้พี่จะไป summon บอสใน Horas ให้ดูนะ เพราะว่าแร่มันเปลี่ยนใหม่ จนเรางงไปหมดไม่รู้ว่าแร่ไหนเป็นแร่ไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันต้องใช้แร่อะไรนะ อันดับแรกเลยนะครับ เราต้องไปที่ Horas ให้ได้ก่อนนะ การไปนรกหรือไปดวงจันทร์นะครับ เราต้องมีชิปนะทุกคนนะ ซึ่งก็คือไปตามหานะ เกาะลอยฟ้าให้เจอก่อนนะครับ ไปตามหาเกาะลอยฟ้าให้เจอก่อน เพื่อที่จะได้ชิปอัปเกรด warp นะครับทุกคนครับ แบบนี้เนาะ เราก็จะได้ไป ต่างดาวได้นะครับ แล้วก็ไป Horas กันนะ เดี๋ยวนี้มันไม่มีวิธีการสร้างประตูนรกหรือว่าจรวดอวกาศอะไรแล้วนะครับ ตอนนี้ไปด้วย warp แบบนี้นะทุกคนนะ พอเรามาถึงแล้วนะครับ มาถึงแล้ว เราก็จะเจอกับ map นะครับ ที่เราสามารถเข้าไปอยู่ได้แบบนี้เนาะ โซนนี้นะครับก็จะเป็นจุด summon บอสนะ ซึ่งคำอธิบายของเขายังเหมือนเดิมครับ บอกว่าใช้ diamond malachite Horas gravity นะครับ โอเคนะ หลักการเราก็ไปหาบล็อกนะครับ ที่จะต้องใช้นะ นี่คือ Horas 2อันเนี่ยได้ใช้แน่ๆนะครับ ส่วนตัวของ diamond ตัวนี้ไม่มีแล้วนะ แต่ว่าเราสังเกตจากชุดนะครับ ที่เขาปรับขึ้นมาใหม่เนี่ย เห็นไหมไอ้พวกนี้มันเป็นทางสเตนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบล็อกอีกอันหนึ่งคือบล็อกทางสเตนแน่นอนครับ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยคือตัว malachite เนี่ยไอ้น่าจะเป็นบล็อกเขียวๆเนี่ยของเดิมมันเป็นกลมๆนะครับสีเขียวตอนนี้มันกลายเป็นสีนี้แล้วพี่ว่าน่าจะเป็นอันนี้แหละนะเดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับ หลักการคือเราจะต้องวางสูงขึ้นมา3บล็อกนะครับ แบบนี้ห่างจากข้างหลัง1บล็อกนะทุกคนนะ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็อีกอันนึงนะครับ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับโอเค ถ้า malachite ไม่ใช่เราก็เช็คครับเช็ค เพราะว่า มันจะต้องมีบล็อกอันไหนที่ใช้ได้สักอันหนึ่งอะนะเราก็ดึงมาให้หมดเลยครับ อันไหนที่มันเป็นบล็อกที่มัน craft ได้เนี่ย สีส้มนี้ใช้ไม่ได้นะครับ นี่ใช้ได้ครับใช้อันนี้ทุกคน โอเค สรุปใช้บล็อกนี้ครับ Ember นะ malachite คือ Ember นะครับ แล้วมันก็จะฟรู แล้วก็ generate map ไปสักพักหนึ่งนะครับ จนกว่า คอมเราจะค้างนะครับ ตอนนี้เครื่องเราก็ค้างไปแล้วนะครับ เพราะมันโหลดนานมากดูจากแผนที่นี่คือมันกว้างมากเลยนะ อยู่ summon บอสคือกว้างมากนะครับ โอ้ออกมาแล้วครับทุกคนครับปีศาจแห่งความมืดนะในที่สุดมันก็ออกมาครับ อ่ะนี่ก็เป็นวิธีการ summon บอสนะทุกคนนะเป็นวิธีการ summon บอส ในเวอร์ชั่นใหม่นี้นะครับโอ้โหดูกระทืบใหญ่เลยครับเกิดมากระทืบใหญ่เลยนี่ทั้งที่เราอยู่ในโหมดครีเอทีฟเนี่ยยังกระทืบเราขนาดนี้นะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับสรุปเป็นนี้นะทุกคนนะมี Horas 2อันนะครับเสร็จแล้วอีกอันหนึงจะเป็นทางสเตนนะทางสเตนแล้วอีกอันหนึงก็จะเป็น Ember Block นะครับ Ember Block ไม่รู้ว่าหาจากไหนนะไม่รู้ไปขุดออกกันเอาเองนะครับ <laughs>